หนึ่งสมองสองความคิดคืออะไร คุณเคยเป็นแบบนี้ไหม บางครั้งได้ยินเสียงเหมือนคุณมีสองความคิดอยู่ในสมองของคุณเอง ก็คือสมองของเรามันจะมีสองความคิด อย่างเช่น คุณคิดอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จะเป็นนักเขียน อยากจะเป็นนักพูด อยากจะเป็นคนที่มีอาชีพอย่างนั้นอย่างนี้ สิ่งที่คุณไม่เคยทำแล้วคุณคิดว่าคุณอยากจะทำอยากจะเป็นนี่คือ passion นี่คือ ความหลงไหล นี่คือความฝันของฉัน แต่พอเวลาคุณตัดสินใจว่าคุณจะทดลองทำอะไรใหม่ๆ พวกนี้คุณจะมีเสียงเล็กๆ เกิดขึ้นมาว่าอู้ฉันคงลดความอ้วนไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ของครอบครัว ทุกคนในครอบครัวในวงตระกูลของฉันน่ะอ้วนมาหมด ยังไงก็คงทำไม่ได้หรอก หรือเธอจะเขียนฉันจะเขียนหนังสือได้ยังไง ในเมื่อฉันไม่มีความรู้เพียงพอ หรือฉันจะทำธุรกิจได้ยังไง ถ้าเกิดว่ามันไม่ประสบความสำเร็จหรอเพราะฉันไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนี้ หรือเงินลงทุนฉันอะไรพวกนี้เสียงต่างๆ นานาพวกนี้มันจะเกิดขึ้นในหัวสมองของคุณ ทุกคนจะได้ยินเสียงที่มันโต้แย้งความคิดของเราเอง ในสิ่งที่คุณไม่เคยทดลองทำมาก่อน ในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณอยากจะลองทำ คุณจะได้ยินเสียงเหล่านี้นั่นไม่ใช่เรื่องแปลก นั่นคือเรื่องปกติ เสียงเหล่านั้นเกิดขึ้นในสมองของเราจริงๆ เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกของเราจริงๆ จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนสมองสองซีกของเรา สมองสองด้านของเรานั่นเอง เมื่อจิตสำนึกหรือสมองของเราด้านหนึ่งที่อยากจะให้เราลงมือทำอะไรหรือทดลองทำอะไร ไอ้จิตใต้สำนึกที่มันไม่มีข้อมูลต่างๆ ว่าเราสามารถทำได้เราสามารถเป็นได้เหรอ เพราะเราไม่เคยทำสิ่งนี้เราไม่ได้มั่นใจว่าเราทำสิ่งนี้ได้ จิตใต้สำนึกเรามันไม่มีข้อมูลพวกนั้นมันก็เลยส่งเสียงเพื่อคัดค้านการกระทำของเรา คัดค้านความคิดของเราไม่ให้เราลงมือทำเพราะอะไร เพราะมันต้องการ save พลังงานของตัวเอง เจ้าสมองมันอยากจะ save พลังงานของตัวมันเอง ให้เราอยู่ในจุดที่เรารู้สึกสบาย หรือเราเรียกว่าจุด comfort zone นั่นเอง comfort zone ก็คือจุดที่คุณคุ้นเคย จุดที่คุณใช้ชีวิตอย่างอัตโนมัติ จุดที่คุณสามารถทำอะไรก็ได้อย่างอัตโนมัติ ก็คือการไม่ใช่เริ่มต้นลองสิ่งใหม่ๆนั่นเอง ระหว่างจุดที่คุณอยู่สบายเรียกว่า comfort zone และจุดที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงนั่นคือสิ่งใหม่ๆ เมื่อคุณอยากจะก้าวไปสู่ไอ้จุดที่นอกเหนือ ขอบเขตของความปลอดภัยความสบายเจ้าสมองก็จะส่งเสียงเล็กๆ มันจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้คุณทำสิ่งนั้น ถ้าคุณอยู่ในระดับคนปกติธรรมดาทั่วไป คุณจะได้ยินเจ้าเสียงเนี้ยทุกครั้งที่คุณทดลองจะทำอะไรใหม่ๆ ณ ตอนนี้คุณสามารถพิสูจน์ได้ คุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำเลย อย่างเช่น คิดว่าคุณจะเป็นนักเขียนที่ขายดีที่สุด เป็นนักเขียนหนังสือคนหนึ่งที่เป็น best seller ของการเขียนหนังสือในเรื่องนั้นๆ ลองคิดดู แล้วคุณก็จะได้ยินเสียงในหัวว่าฉันไม่มีความสามารถเพียงพอ ฉันไม่รู้เรื่องนี้ ฉันจะเป็นนักเขียนที่ดีได้ยังไง พื้นฐานของเราตระกูลเราไม่มีใครเป็นนักเขียนเลย สิ่งต่างๆพวกนี้มันจะผุดขึ้นมาในหัวสมองคุณโดยอัตโนมัติ ดังนั้นจงรู้ไว้ว่าในสมองของเราอ่ะหนึ่งสมองจะมีสองความคิดเสมอ และ คุณจะต้องรู้จักวิธีการฟังความคิดของตัวเอง ถ้าคุณอยู่ในระดับคนปกติทั่วไปทุกเรื่องทุกเรื่องเลยครูขอย้ำทุกเรื่องเลย ที่มันเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับคุณ คุณจะได้ยินสองเสียงเสมอ คุณจะได้ยินเสียงหนึ่งที่แย้งคุณว่าอย่าทำเลย แต่ถ้าคุณรู้วิธีที่จะใช้หัวสมองของคุณเป็นเครื่องทำนำทางให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณ สมองของเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก มันจะช่วยปกป้องคุณให้คุณมีชีวิตรอดต่อไปด้วยการให้คุณอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกสบายและปลอดภัย แต่ในชีวิตจริงๆ คุณจะอยู่ในจุดที่มันสบายและปลอดภัยนี้ตลอดชีวิตไม่ได้ เพราะชีวิตมนุษย์เรามันต้องการการเจริญเติบโต และอีกด้านหนึ่งถ้าคุณรู้จักวิธีใช้สมองของตัวเองเพื่อสนับสนุนให้คุณเจริญเติบโต คุณจะรู้ว่าสมองของเรามันมีปาฏิหาริย์มากมาย มันสามารถเป็นสิ่งมหัศจรรย์ มันสามารถกลายเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง ให้คุณทำอะไรก็ได้ ให้คุณมีอะไรก็ได้ ให้คุณเป็นอะไรก็ได้ ตามที่ใจคุณปรารถนาอยากจะเป็น เพราะฉะนั้นใส่ใจสมองของเราให้มากขึ้น ภายในของมนุษย์เรากำหนดผลลัพธ์ภายนอกจำไว้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราทุกวันนี้ไม่ได้มาจากการกระทำ มันมาจากความคิด มันมาจากสมอง มันมาจากนิวรอนที่อยู่ในหัวสมองของเรา ว่าเราปลูกฝัง ความคิดอะไรให้มัน ว่าเราส่งข้อมูลอะไรให้กับในแฟ้มของเรา เราส่งข้อมูลแบบไหน ข้อมูลเหล่านั้นก็จะส่งออกมาให้เราผลิตผลลัพธ์แบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลแบบไหนก็แล้วแต่ที่คุณส่งเข้าไปเก็บอยู่ในแฟ้มข้อมูลอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่ในหัวสมองของคุณ สิ่งนั้นก็จะออกมาเป็นการกระทำเป็นนิสัยเป็นความคิดและเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับเราทุกวันนี้ สมองของเราเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากหนึ่งสมองของเรามีสองความคิดจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกฟังเสียงที่มันช่วยให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณ